เอาเอาโดยรวมเลยแล้วกันนะไม่ไม่เพราะว่าเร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 าวันนี้รายละเอียดก็เยอะก็เป็นเกมคุณภาพนะครับทั้งสองทีมเนี่ยจบกันไปสี่เซตเนี่ยแต้มเลขหน้าขึ้นต้นด้วยเลขสองกันกันทุกเซต
เออ อืม
แล้วก็ชนะกันด้วยความห่างสองคะแนนเนี่ยสามเซตนะครับมีแค่เซตแรกที่เบลเยียมชนะเราสามคะแนนพี่แชมป์ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ สำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าเราก็เราก็ทำได้ดีนะเพียงแค่ว่ามันมันก็ยังมันก็ยังไม่สุดมันก็ยังขาดนั่นขาดนี่เล็กน้อยเป็นอีกวันที่ทางโค้ชออสก็เทหมดหน้าตักอะไรที่ยังที่เตรียมมาว่าจะใช้ผมว่าวันนี้หมดเลยตัวผู้เล่นก็ใช้งานเป็นเป็นวันที่สองที่ใช้งานตัวผู้เล่น
อืม
ครบทุกคนนะครับสำหรับทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรผมเชื่อว่าอีกสิบเจ็ดชาติ
อืม ๆ
จะหาคนใช้ผู้เล่นครบสิบสี่คนที่ยากนะอันนี้ก็ต้องชื่นชมในในในการให้โอกาสและการกล้าเปลี่ยนเกมเพราะว่าเซตที่เปลี่ยนเนี่ยคือเซตที่สามเป็นเซตที่หลังพิงฝาแต่ก็กล้าที่จะ
อืม อืม
เปลี่ยนเกมกล้าที่จะเปลี่ยนเกมเอาคนที่ยังไม่ได้เล่นลงมาหรือคนที่ ยังไม่มีโอกาสได้เล่นเยอะก่อนนะเนี่ยได้ลงมาเล่นเต็มๆแล้วพอเซตที่สามเนี่ยเราเรากลับมาได้จากการตามหลังยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่เนี่ยมันเหมือนว่ากำลังใจจะมาแล้ว มันเหมือนว่าว่าว่ากำลังใจจะมาแล้ว คือเรา save ได้ถึงสอง match point แล้วเราก็ไปได้อีกสองคะแนนเป็น win เซตที่สี่เซตเออเซตที่สามเซตที่สี่เองจริงๆเราเปิดตัวเนี่ย จริงๆเราเปิดตัวเนี่ยเราขึ้นนำ ห้าศูนย์ นะครับมันโหผมผมพูดไปตอนที่เรานำสักประมาณ
อืม
แปดสี่ หรือ เก้าสี่ เนี่ยผมบอกว่ามีเซตห้าแน่นอนก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเรารักษาความได้เปรียบตรงนี้เอาไว้ตลอดรอดฝั่งไม่ได้น่าเสียดายมากๆนะครับทั้งๆที่จริงๆทำเลของเกมอ่ะเราโยนความกดดันไปให้เขาหมดแล้วนะครับ
อืมๆ
แม้แม้ว่าเราจะตามเขาหนึ่งต่อสองเซตแต่แต่สกอร์เซตที่สี่อ่ะมันมันมันเหมือนว่ามันน่าจะ น่าจะฉีกแล้วดึงเขาลงมาแล้วประกอบกับเซตที่สี่อ่ะสิ่งช่วงต้นเซตอ่ะกับกลางเซตอ่ะสิ่งที่เบลเยียมเขา เขาทำได้มาตลอดในช่วงเซตที่หนึ่งเซตที่สามคือบอลแรกที่ดี บอลแรกที่เข้าตลอดอ่ะมันไม่เข้าเลยนะพี่แชมป์นะมันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบหลุดกระจุยมาล้นแต่ว่ามันเบี้ยวมันวิ่งมันทำให้มือเซตต้องทำงานตลอดทำให้มือเซตต้องวิ่งตลอด
ค่ะ เออ
แต่กลายเป็นว่าเออเราก็หนีเขาได้ไม่จริงแล้วเบลเยียมเขาก็โชว์ให้เห็นเหมือนกันว่าคุณก็เป็นผู้ตามที่ดีฉันก็เป็นผู้ตามที่ดีได้เหมือนกันอันนี้คือคลาสของของทีมที่อยู่ในเวทีระดับโลกเบลเยียมอาจจะยังไม่ใช่ทีมระดับโลกแบบเต็มตัวนะครับก็จะเป็นประมาณเกรด
เออ เออ
B ของยุโรปอยู่แต่ก็เป็น B บวกนะฮะก็ก็เป็น B บวกที่เจอกับชาติในเอเชียเขาก็ เอ่อถือว่า ฟัดด้วยยากโอเคปีที่แล้วเนี่ยเขาแพ้เวียดนามนะครับใน World Challenge นะครับแต่ว่านั่นนั่นคือชุดที่ไม่ได้มีพวกเฮอร์บอทนะฮะ อ่าวันนี้เราก็จะเห็นว่าการที่เขา
เออ
full team เนี่ยจริงๆยังขาดลิเซ่ฟันเฮกกับคายาโกเบย่ากับโกเบน่าอีกคนนะลิเซ่ฟันเฮกก็คือคนที่เป็นแชมป์เอ่อ เอส วี League ของญี่ปุ่นกับ ทีมอะไรนะพี่แชมป์โอซาก้ามาเวลัสที่เป็นแชมป์ใช่ไหมเอออันนี้นี่ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงไม่มาเล่นไม่มีชื่อสามสิบคนเลยนะครับอีกจุดหนึ่งที่วันนี้เราแพ้เขาชัดเจนเต็มประตูที่ต้องยอมรับความจริงเลยก็คือในส่วนของ
อาๆ
ตัวผู้นำทีมผู้นำในการทำสกอร์ เราสู้เขาไม่ได้นะครับคือเขาคิดอะไรไม่ออกเขายังบอกเฮอร์บอทได้
อืม
เขายังบอกทางบริดเฮอร์บอทได้แต่เราคิดอะไรไม่ออกวันนี้เรา
อืม
เรา เราไม่รู้จะบอกใครอ่ะมันแต้มเรากระจายก็จริงอาจจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเราในยามคับขันเราไม่มีคนนั้นน่ะแต่เขามีอ่ะพี่แชมป์เข้าใจว่าวันนี้แต้มของเราเนี่ยคือทัดดาวสิบแปดกลายเป็นบอลเร็วของเรากดไปสิบแปดก็คือทัดดาววันนี้นะฮะ แล้วก็รองลงมาคือธนัชชาสิบสามแต่ธนัชชามีเวลาเล่นอยู่ประมาณสองเซตเนาะนะฮะ
อืม
ดนพรสิบเอ็ดพิมพิชยาสิบเอ็ดแต้มกระจายถามว่าดีไหมเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราสามารถกระจายกันทำคะแนนได้เราสามารถตีทุกคนแต่ถามว่าในยามคับขันนะเป็นใครในยามที่แต้มเนี้ยจะต้องตีเพื่อที่จะไปต่อในเซตนี้ตีเพื่อจะต้องไปต่อในแมตช์นี้ตีเพื่อที่จะ save เซตนี้เพื่อจะ save แมตช์นี้ไว้ผมถามว่าคนไทยเนี่ย นัดนี้คือใครอ่ะพี่ตอบผมหน่อยว่าเป็นใคร
อืม
ตอบได้ไหม
ไม่มี เกม เกมเนี้ยหัว
ไม่มี
มี มีแค่ขึ้นมาคนเดียวคือโมเม ที่มาขยับมาเล่นหัวเสาแล้วทำได้ดีมาก
อ่า อ่า อ่าแต่ถามว่า
นอกนั้นเนี่ยตัว เออ
แต่ถามว่าขยับขึ้นมาทำได้ดีมากแต่ถามว่าคือคนที่ใช่ที่จะต้องชี้เป็นชี้ตายในการตีแต้มเพื่อตีเสมอเพื่อ save ทีมเพื่อชนะไหมใช่ไหม ใช่คนนี้ไหมอ่ะก็ยังมันอาจจะใช่ก็ได้แต่มันตอบได้ไม่เต็มปากแต่ของเบลเยียมเขามีคำตอบของเขาชัดเจน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ว่าว่าคนนี้คนคนนี้จะเป็นคน
คิดไม่ออกบอกเฮอร์เบิร์ต
save ทีมเพื่อไปต่อ save ทีมเพื่อดึงเสมอ save ทีมเพื่อ save set point save match point แล้วก็แล้วก็ตีให้ทีมชนะก็จะดูแหละถ้าถ้าถ้าเข้าแต้มที่ยี่สิบเป็นต้นมาเขาจะไม่ใช้คนอื่นเลยทั้งทั้งที่ช่วงต้นเซตกับกลางเซตเขายังสลับไปใช้บอลเร็วกับในส่วนของเอ่อเทียมาตินบ้างถูกไหม
อืม
แล้ววันนี้อีกอีกข้อดีของเบลเยียมคือคือการก้าวขึ้นมาของทางผู้เล่นหมายเลขสิบก็คือทางด้านของเปาลีนมาตินนั่นแหละไม่ใช่เทียมาตินดาวรุ่งยี่สิบสองปีบีหลังผ่อนทางบิดเฮอร์บอทได้เยอะมากพี่แชมป์ไม่งั้นนะผมว่าบิดเฮอร์บอทนะตีทุกลูกนะต้องมียุบต้องมีพองบ้างแหละนะนี่ไม่ยุบนะมีมีแผ่วไปช่วงต้นเซตที่สี่ที่มันเป็นมันเป็น moment แรงเหวี่ยงของทีมที่กำลังกำลังตกเป็นรองอยู่แต่เขาใช้เวลาฟื้นตัวแป๊บเดียวพอทีมเขาเริ่มรวมใจกลับมาได้แล้วก็เริ่มที่จะไล่เข้ามาจนตีเสมอได้เขากลับมาเลยดึงคือวอลเลย์บอลเป็นอย่างนี้จริงๆคือคุณนำเยอะๆเนี่ยยิ่งนำเยอะยิ่งอันตรายผมพูดตลอดนำเยอะแล้วมันไม่ม้วนเดียวเนี่ยยิ่งอันตรายมารอกันแล้วไอ้ทีมที่เขาตามมาจนเสมอได้เนี่ยเขาจะมีพลังงานในการที่จะ ในการที่จะกลับมาแล้วเขาก็ทำได้จริงๆนะครับ นอกนอกจากนี้เรื่องอื่นๆที่จะพูดต่อก็คือข้อผิดพลาดของเราในช่วงปลายเซตชัดมากเลยพี่แชมป์นะเซตหนึ่งเซตสองเซตสาม
อืม ครับ
นะครับรวมถึงเซตสี่เซตสี่นี่ตั้งแต่กลางเซตเลยด้วยนำขนาดนั้นแล้วแล้วเก็บเขาไม่ได้นะครับก็คือช่วงปลายเซตเราจะมีปัญหาเรื่องของการรับเสิร์ฟ นะฮะแล้วก็การการโจมตีที่เอ่อไม่เด็ดขาดพอนะครับซึ่งจริงๆก็ต่างกับเบลเยียมวันนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็น ยังไม่ใช่ชาติมหาอำนาจ ยิ่งถ้าเราไปเล่นกับชาติมหาอำนาจจะยิ่งหนักกว่านี้อีก นะฮะแต่เบลเยียมยังแสดงให้เห็นถึงถึงการเฉียบคมที่จะสามารถ
อืมๆ
มีสมาธิที่นิ่งพอในช่วงปลายเซตแต่ก็มีหลุดในช่วงเซตที่สามที่เขาก็เขาก็เสียรางวัดเหมือนกันคุณจะเห็นเลยว่าเขา
อืม
move on ไม่ได้นะครับหลังจากที่เขาเสียเซตที่สามเขากลับมาเซตที่สี่เนี่ยโดนไป ห้าศูนย์ นะพี่แชมป์ อันนั้นคือคือภาวะที่กำลังเป็นภาพจำติดตัวมาจากในเซตที่สามนะฮะแต่เพียงแค่ว่าเราเราเราดีไม่พอเองเราดีไม่สุดเองเราเรานำเขาได้ไม่ตลอดรอดฝั่งเองนะครับเราก็เลยเปิดช่องให้เขากลับมา
อืมๆ ครับ อาใช่
อืมซึ่งถ้าตีเขาขาดกว่านี้อย่างน้อยๆอ่ะมัน มันควรจะแต้มแลกแต้มอะมาตรฐานอะนะเออคือคือถ้าเราเราดึงเขาแล้ว
ใช่
แต่กลายว่าเขากลับมาได้มันก็เป็นอย่างที่เห็นอืมแล้วก็
เอา เอางี้ดีกว่า คุณผู้ชม คุณผู้ฟัง จะ เดี๋ยวเราจะพูดยาวเกินไป คือเล่าแบบนี้
อืม
ตัวเลขมันไม่โกหกใครนะครับ ผมเข้าไปส่องใน
อ่ะเชิญ
box score มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับสถิติของการทำแต้ม
ครับ
คนที่ได้ top หนึ่งของไทยเนี่ยคือ middle block
ทัดดาว
คือธนานุชนะ เออ
อืม
แล้วก็ เอ่อ บีหลัง โมเมธนชา สิบสาม แต้ม ถูกไหม
อ่าวันนี้บีวันนี้โมเมก็เล่นเล่นพอๆกับบีมนะสองเซตพอๆกัน
คือคนที่ ถูกคือ
อืม
คือ คือคนที่โดดเด่นมันกลายเป็นยูฟ่าขึ้นมา
ตัวสำรองอืมอืมสำรองหมดเลย
สิบเอ็ดแต้มเออ พิทยาวันนี้ก็ ก็ drop ลงไปเพราะเขาเหมือนจับทางได้ก็ สิบเอ็ด แต้ม แต่ที่ผมบอกคือ
ก็อาจจะเหนื่อยจากเมื่อวานด้วยอืม
ตัวแปรสำคัญคือหัวเสาถูกป่ะ ถ้าหัวเสาเราทำแต้มเขาไม่ได้อะ มันคือจบเลย
ใช่
ซึ่งวันนี้
ใช่
เหลือเชื่อว่าเพียวอัจฉราพรผลงานหล่นมาก อันนี้ตัว อันนี้พูดกันตัวเลขนะ
ครับ
เป็นหัวเสา แต่ทำได้แค่สองแต้ม โอ้โห
แล้ว
แล้วแล้วออกมานะ
ตีไปสิบครั้ง อืม
ใช่ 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 อันนี้คือ คือผมบอกแบบนี้ว่าพอ พอตำแหน่งตัวที่มันตัวทำอ่ะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับฝั่งเบลเยียมอ่ะ โอ้โห เฮอร์บอต สี่เซตตบ สามสิบ ลูก บ้าไปแล้ว
สามสิบแต้มเดี๋ยวดูเปอร์เซ็นต์นิดนึง
เออ
ตีห้าสิบเก้าได้มายี่สิบเก้าอูเปอร์เซ็นต์ไม่แย่นะครับตีห้าสิบเก้าได้ยี่สิบเก้านี่หืม
เออ บล็อกหนึ่งลูก ครึ่ง เกินครึ่งอ่ะ เออ
อืมบอลลูกหนึ่งอืมเออเกิน
ซึ่งพอพอหัว
เกินครึ่งนี่ก็เก่งแล้วเกินตำแหน่งหัวเสากับบีหลังถ้าตีได้คะแนนได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะเก่งแล้วอืม
อืม ใช่ คือ คือพอหัวเสาอะ
นะฮะ
มัน มัน drop อ่ะ มัน มันไปเลยนะครับ เพราะว่าจังหวะที่มันจะต้องได้มันไม่ได้
ครับ
แล้วก็ผมว่าวันเนี้ย หมากมันขัดไปนิดนึง โดยเฉพาะเซตหนึ่ง เซตสองอ่ะ เราควรจะได้สักเซตหนึ่งเพื่อยื้อ
อืม
แต่ว่า พอมันหลุด มันก็หลุดเลย ภาพจำมันหลุด
อืม
อะไรเงี้ย เออ แบบ โอ้โห
ครับ
ถือว่าก็เป็นเกมที่เรา จะโดนตัดแต้มไปถึง เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนนะครับเพราะว่าเราแพ้ต่อสามก็จะลบเยอะ
อื ม
ลบ เจ็ดจุดเจ็ดสอง คะแนนนะครับ
อืม
ซึ่งถ้ามองถึงสภาพทีมนะตอนนี้กับการดวลกับตุรกี ก็พูดได้เลยว่าเราก็วันนี้เราก็ใส่สุดเหมือนกัน แต่ว่าผมยังรู้สึกติดๆอยู่นิดนึง คือ คือตอนเนี้ยเหมือนระบบที่โค้ชออสวางไว้อะมันดีอยู่แล้วเว้ย มันคือมันสามารถขนาดหัวเสาสองเกมที่ผ่านมาแทบจะแบบพึ่งพาไม่ค่อยจะได้อะนะ แต่ก็ยังไปได้ระดับเนี้ย ถ้าจุดเปลี่ยนนะ ถ้า ถ้าทีมจะกลับมานะ หัวเสาต้องกลับมา นี่คิดว่าไง
เอ่อคือวันนี้โค้ชออสก็เสี่ยงนะจริงๆเอาบุ๋มบิ่มลงมาเขาก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าบุ๋มบิ่มช่วยในเรื่องของเกมลุกไม่ได้ถูกไหมฮะแต่แต่ก็อย่างน้อยๆก็เราก็จะได้เห็นการเสิร์ฟของบุ๋มบิ่มแล้วก็ในเรื่องของการที่เขาบล็อกได้ลูกหนึ่งนะลูกนั้นก็เป็นลูกสำคัญที่ทำให้เราไปต่อในเซตที่สี่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันก็เป็นดาบสองคมนะเขาช่วยหลังบ้านเขาช่วยอะไรจริงแต่ว่าพี่แชมป์
อืม อืม
พี่แชมป์
อืม
เราจะเสียตัวบุกไปตัวหนึ่งเลยนะ มันจะทำให้บล็อกเขาทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าเขารู้แล้วว่าบล็อกว่าว่าไม่ส่งมาตัวนี้อยู่แล้วอันนี้คือข้อเสียเปรียบที่ที่เราใช้บุ๋มบิ่มมันมีได้มีเสีย
อืม
อืม
อืมๆ
อืมนะฮะ
อืม อืม
ก็ก็เป็นส่วนที่ เอ่อคือคือตอนนี้เอาว่ากันตรงๆเลยในรายชื่อหัวเสาของเราห้าคนที่เราใช้มาสองวันเนี่ยยังไม่มีใครที่แบบว่า ทะลุทะลวงได้ ได้แค่ฉาบฉวยได้แค่ฉาบฉวยเอ่อได้ได้ได้แค่ฉาบฉวยนะครับคะแนนเราไปออกที่บีหลังสองคนเลยทั้งธนัชชาวันหนึ่งแล้วก็พิมพิชยาวันหนึ่งแต่วันนี้วันนี้วันนี้ต้องยอมรับว่ามันน่าเสียดายตรงที่ว่าเกมบอลกลางของเราอะหน้าตะข่ายอะมันมาหมดเลยสามคนเลยทัดดาวหัตถยาแล้วก็วิมลรัตน์หัตถยาคะแนนอาจจะไม่เยอะนะแต่ผมดูแต่ละลูกนี่ก็ก็ถือว่ามีอิทธิพลในเกมนะมันค่อนข้างชัวร์อยู่นะครับวิมลรัตน์มีโอกาสสองเซตก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้วนะครับทัดดาวนี่โดดเด่นเป็นสง่าเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวตัดเกรดก็จะให้คะแนนทัดดาวเยอะนิดนึงนะฮะ
ใช่ อืม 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 ครับ ครับ อืม เออ
ส่วน ส่วน ที่เราบอดก็คือหัวเสาจริงๆก็ก็ต้อง คือผมว่ามันแก้ไขอะไรมันมันก็คงไม่ทันแล้วแหละตอนนี้มันมันไม่มีเวลาจะซ้อมแล้วแหละมันก็จะต้องผ่านพ้นสนามนี้ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาช่วงที่เราจะได้พักประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยตรงนี้ต้องต้องเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาแต่ถ้า
ใช่ๆ
เพิ่มแล้ว มันยังไม่ดีขึ้นก็แสดงว่าเราได้แค่นี้ก็คือเราต้องรอบุ๋มบิ๋มเต็มศักยภาพเพราะว่าคือเท่าที่ดูรายชื่อห้าคนเนี่ยคือถ้าเต็มศักยภาพบุ๋มบิ๋มก็จะเป็นคนที่ดูไว้ใจได้มากที่สุดในการทะลุทะลวงคือเพียวเคยทำได้นะแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกับเพียวเหมือนกันเป็นในเรื่องของความมั่นใจด้วยแล้วก็เรื่องของของการห่างเกมด้วยแหละมั้ง
อืม อือๆ
ตรงนี้ไม่มีใครไม่มีใคร
ห่างเกมห่างเกม เกมมีผลใช่
ไม่มีใคร ไม่มีไม่มีใครตอบได้นอกจากนอกจากตัวน้องเขาเองแล้วก็ตัวตัวทีมงานโค้ชอะแต่ตัวเนี้ยคือคือเพื่อนๆ แล้วก็ทีมงานก็ต้องดูแลเพียวเยอะต่อให้จะเป็นกัปตันทีมผ่านอะไรมาเยอะแต่ว่านะมันเรื่องมันแผลมันสดอะพี่แชมป์แล้วมันมันเพิ่งมีเมื่อวานมาทีนึงก็คือต้องประกบเลยอะผมผมมากลัวน้องเพียวจะจะคิดมากนะอันนี้อันนี้ผมพูดตรงๆนะคือ
ใช่ ใช่ อืม
ยังไงเราเราห้ามแฟนกีฬาไม่ได้หรอกยังไงเดี๋ยวก็คงจะตั้งกระทู้ด่ากันในพันทิปแล้วก็ในตามเพจต่างๆใน Facebook แต่ว่า เอ่อถ้าใครที่ดูอยู่ในช่อง Big Champ ตรงนี้ก็ ขอให้พวกคุณเป็นส่วนที่อย่าไปถล่มเพียวเพิ่มเติมเลยแล้วกันทุกคนตั้งใจทุกคนไม่มีใครอยากเสียอยากแพ้หรอกนะเนาะใครที่ไม่ได้ดูเราก็ก็เรามันห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็อยากถ้าถ้ามีทีมงานของทีมชาติไทยดูอยู่ตอนนี้หรือมีเพื่อนก็ใครที่เป็นเพื่อนสนิทกับเพียวที่อยู่เมืองไทยก็
อืม อืม
inbox ไปให้กำลังใจเพียวเยอะแล้วกันผมว่าน่าจะมีผลเรื่องสภาพจิตใจเพราะว่าคือโค้ชเซตที่สามเซตที่สี่นี่ไม่ใช้เลยเซตที่สี่ลงมาแป๊บหนึ่งลงมาช่วยเปลี่ยนช่วยรับเสิร์ฟหลังบ้านช่วงช่วงท้ายยังไงก็มีผลแหละเพราะว่ามันสองวันมันชัดเจนสองวันไอ้วันนี้วันนี้ตีเสียไปสองลูกทำให้ทีมแพ้ในเซตที่สองก็น่าจะเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วมันเพิ่งเกิดแล้วทำให้ทีมเนี่ย
ใช่
เป้าหมายของทีมเนี่ยมันเสียหายด้วยเพราะว่าเราก็ตั้งเป้ากับเกมนี้ไว้ทำให้
อืม
ในสนามนี้เนี่ยเราจะเหลือเกมที่เราเราวางเป้ากันไว้อีกเกมเดียวก็คือเกมกับฝรั่งเศส อืมเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าว่าว่าจะเป็นยังไงเออคือในมุมของตุรกีก็ยังไม่แข่งเราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้สามารถที่จะตั้งความหวังได้แต่ว่าคือถ้าเรากลับมาอยู่กับความเป็นจริงก็
อาใช่
ก็ก็เป็นเรื่องที่ยากที่เราจะจะชนะตุรกีได้แม้เขาจะไม่มีคาราคูดไม่มีกูเนสแล้วก็ไม่มีวากัสก็ตามอืมนะครับ
อื ม ๆ ก็ ต้องบอกแบบนี้ว่ามันเพิ่งเริ่มต้น สอง นัดนะครับ เราก็ได้เห็นปัญหาก่อนก็เป็นการดีนะครับ
อืม
เราจะได้มาแก้แต่ละช็อตแต่ละช็อต เกมกับตุรกีก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ pattern ก็ดูว่าเราจะกลับมายังไงจะเล่นยังไง แล้วก็เกมในสนามเนี้ยที่จีนก็คือที่ฝรั่งเจอกับฝรั่งเศสนี่แหละ จะเป็นตัวตัดสินว่าปีนี้เราจะเหนื่อยหนักขนาดไหน
อืม
เพราะว่าผมว่าสัปดาห์แรกเนี่ย เกมกับเบลเยียมเนี่ยเหมือนปักหมุดเลยว่าว่าเราอยู่ระดับไหน
ครับ
แต่มันแต่ผมเสียดายมากๆ คือแบบมัน สองเกมที่ผ่านมาเนาะคือแต่ละแต้มแต่ละเซตนี่มันคือแบบยี่สิบทุกเซตเลยนะ แล้วคุณสังเกตดูดีๆยี่สิบทุกเซตแบบโอ้โหแต่มันมันได้มาเซตเดียวนี่แหละ คือสิ่งสำคัญมากนะครับ เกมกับตุรกีพรุ่งนี้แข่งอีกเวลานะนิกถูกไหม
สิบแปดนาฬิกาสามสิบ แล้วโคตรเสียเปรียบเลยเพราะวันนี้ตุรกีไม่มีแมตช์แข่ง
อ่า
อืม
อืมอืม
เสียเปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายในเรื่องของความฟิต condition อืม
อืม อันนี้แหละคือความระทึกที่จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ติดตามและเป็นกำลังใจของทางบิ๊กแชมป์แล้วก็คุณนิกธีทวัฒน์วอลเลย์บอลเนี่ยก็ยัง คอยเกาะติดสถานการณ์ของทีมสาวไทยอยู่นะครับเพิ่งสองเกมแรกเรายังมีเวลาให้ได้กลับมาวิเคราะห์ แล้วก็ติดตามผลงานของสาวไทย ผมยังเชื่อนะครับว่ายังไปได้อยู่นะครับ แต่ก็ต้องเปิดใจพูดกันแบบตรงๆแล้วว่าตอนนี้
ใช่
สถานการณ์ของทีมเราอยู่ในจุดที่ต้องดิ้นรน
ระส่ำเหมือนกันอืม
เออต้องดิ้นรนหาชัยชนะให้ได้อย่างแท้จริงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ตอนนี้ปักหมุดไปที่เกมฝรั่งเศสที่มีโอกาสจะชนะ
ใช่ใช่
นะครับ คุณนิกมีอะไรจะฝากไหมวอลเลย์บอล
เอ่อก็ดูช่องนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวใครที่อยากจะได้ในส่วนของเกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการตัดคะแนนนักกีฬารายบุคคลอะไรก็ตามว่าฟังวาทะของของคนในวงการก็เดี๋ยวไปดูต่อที่ช่องผมก็จะมีหลังเกมแล้วก็มีตัดคะแนนให้นะครับก็ก็ก็ตรงตรงตรงว่าสะเทือนใจที่ที่วันนี้เราแพ้ไม่ไม่ได้อะไรน้องนะแต่ว่ามันมันรู้สึกเสียใจนิดนึงที่เราเราน่าจะน่าน่าจะไปต่อในเซตที่ห้าได้นะครับอืมก็แล้ววันนี้เป็นวันที่ผมตั้งความหวังด้วยอืม
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะฮะเป็นวันที่ผมค่อนข้างตั้งความหวังเพราะเพราะว่าผมบอกกันตลอดว่าผมอยู่ความเป็นจริงวันนี้ผมมั่นใจว่าเรามีโอกาสชนะได้เออก็ เราก็พลาดไปนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าว่ากัน
ก็คุณคุณนิกก็บอกว่าวิเคราะห์จีนโปแลนด์หน่อยใครดีกว่ากันผมมองว่าโปแลนด์ดีกว่านิดนึงนะ
ถ้าตัวผู้เล่นโปแลนด์ดีกว่าแต่ว่าเมื่อวานเท่าเท่าที่ดู จีนเล่นกับเบลเยียม การไม่มีลีหญิงหญิงไม่มีจูถิงแล้วก็ไม่มีหยวนซินเย่ไม่ไม่ไม่ยุบนะแต่ว่า คู่แข่ง ของจีนที่เป็นเบลเยียมเนี่ยผมก็มองว่าก็ชี้วัดอะไรไม่ได้มากเพราะจีนก็เหนือกว่าเยอะ นะฮะ
อืมอืม
จีนเขามีบล็อกที่ใหญ่โตมโหฬารบิดเทอร์บอทตีฝ่าไม่ได้แบบเนี้ยอืมเมื่อวานไม่งั้นเบอร์เทอร์บอทไม่มีสิบคะแนนไม่มีแค่สิบคะแนนหรอกเมื่อวานเนี่ยวันนี้รอไปสามสิบสามเท่าอ่ะเออนะครับก็ให้ฟันธงผู้ชนะผมฟันจีนนะครับแต่เชื่อว่าสี่เซตขึ้นไป
อืม ใช่
เออนะฮะเออฝากฝากเอาไว้นะครับอืมแต่อย่าเชื่อมากนะเพราะว่าถ้าผมรู้ผมรวยไปแล้ว
อืม อ่ะ
เออ
ก็คือเรื่องราวของไลฟ์เชียร์วอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ไทยกับตุรกีนะครับและถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดไว้ได้เลยครับระทึกทุกกีฬาแน่นอนช่วงนี้นะครับเดือดเดือดมันๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะวันนี้ช่วงพีคสุดเนี่ย สามหมื่น คนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับมาให้กำลังใจสาวไทยไปด้วยกันนะครับ และวันนี้เราสองคนลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ